รุมด่านักล่าวัยเยาว์หลังโพสต์รูปพร้อมซากสัตว์ป่า เด็กหญิงวัย 12 ปีกลายเป็นเป้ารุมด่า หลังโพสต์ภาพถ่ายรางวัลจากทริปล่าสัตว์กับคุณพ่อในแอฟริกาใต้ Aryanna Gourdin และคุณพ่ออีไลเพิ่งจะเดินทางไปล่าสัตว์เมื่อต้นปีนี้เอง ระหว่างทริปสาวน้อยรายนี้ได้ยิงสังหารสัตว์ป่าหลายชนิด อย่างเช่น ม้าลาย ยีราฟ และ Impala พร้อมกับถ่ายรูปคู่กับศพของพวกมัน เพื่อแสดงชัยชนะให้โลกรู้ด้วยความภูมิใจ ก่อนที่เธอจะโพสต์รูปถ่ายเหล่านี้ไปที่ Facebook ในการให้สัมภาษณ์กับรายการ Good Morning America สาวน้อยได้ตอบโต้คลื่นสึนามิของความเกลียดชังที่เธอได้รับจากชาวเน็ตว่า จะไม่หยุดล่าสัตว์ ฉันเป็นนักล่า ไม่ว่าใครจะพูดยังไง ฉันจะไม่มีวันหยุด คุณคิดว่ายังไง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเธอ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ